สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสเข้าไปดูสินค้าตัวใหม่เป็นแทรกเตอร์ซีรีส์ M ของ KUBOTA อย่างที่เคยมีข่าวออกมานะครับ M7508 M8808 และ M9808 ทั้ง 3 รุ่นที่ออกมาใหม่นี้จะเป็นรถที่มีไซส์และก็มิติเท่ากัน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ CC นั้นอยู่ที่ 3,769 cc จุน้ำมัน 110 ลิตร เกียร์เดินหน้าถอยหลัง 12 เกียร์ ความยาวและความกว้างเท่ากัน น้ำหนักนะครับ 3,060 กิโลกรัม แต่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างกรณีที่ใส่เหล็กถ่วงล้อเข้าไปนะครับ แต่พื้นฐานเท่ากัน ขนาดยางก็เท่ากัน ทั้ง 3 รุ่นมิติเท่ากันหมดเลยมีความต่างก็ตรงที่กำลังแรงม้าก็แรงบิดนะครับ เรามาดูตัวรถรอบๆและโดยรวมกันนะครับ ตัวกาดหน้าการเปิดออกจะแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับ ก็สามารถเปิดออกด้านข้างได้ด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นกรองอากาศแบบแห้งนะครับ จะต้องมีการเป่าทำความสะอาดอยู่บ่อยก็ทำการออกมาให้เป็นการเปิดได้ง่ายขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ ที่เท้าแขนนะครับสำหรับเบาะตัวใหม่นี้เหมาะกับการเท้าแขนควบคุมใบมีดดันดิน ก็ถือว่าจุดนี้ทำมาได้ดีนะครับ มองเผินๆก็ดูสวยแต่บางมุมบางจุดก็ยังดูแปลกๆตาไป อาจจะมองดูไม่สวย อาจจะยังไม่คุ้นตาบันไดข้างก็จะมี2ชั้น แล้วก็ใกล้ๆบันไดข้างก็จะมีฝาถังน้ำมัน รุ่น M9808 ก็จะมีวาล์วเสริมเข้ามาไว้ต่ออุปกรณ์พ่วงด้านท้ายอย่างเช่นเทรลเลอร์ดัมนะครับ แขนยกด้านหลังก็สามารถยกได้ 3,900 กิโลกรัมเหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้รุ่นนะครับ ทางขึ้นจะมีบาร์จับทั้งซ้ายและขวา ขึ้นสะดวกสบาย ตัวเบาะก็สามารถปรับระดับความนิ่มความแข็งได้ตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ ก็ลองไปดูข้างบนนะครับ พอเราขึ้นไปนั่งก็จะสังเกตเห็นด้านขวาก็จะมีตัวคันเกียร์ควบคุม PTO ควบคุมใบมีดแล้วก็ควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษ คันเกียร์หลักนะครับก็จะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับเป็นแท่งโผล่ออกมา จะมีอยู่ 6 เกียร์นะครับจากเดิม4 เกียร์ตอนนี้เป็น 6 เกียร์ เมื่อคูณ 2 ก็จะเป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วนแตรนะครับจะย้ายมาอยู่ตรงกลางพวงมาลัยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว ใกล้ๆกับตัวพวงมาลัย จอหน้าปัดแสดงผลก็คล้ายๆกับรุ่นเดิมไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ มาดูตัว M7508 ที่ไม่มีด้านหน้าเพื่อจะได้เห็นลายเส้นลายคิ้วไฟหน้า เป็นลายเส้นขอบคิ้วฝากระโปรงหน้า ในส่วนตัวยังมองดูว่ามันแปลกตายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าติดใบดันไปแล้วมันปกปิดส่วนที่โหนกตรงนี้ก็ดูสวยขึ้น ในส่วนการเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับ ก็ 50 ชั่วโมงแรก เสร็จแล้วชุดใหญ่ก็ไปที่ 500 ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกนั้นก็ไปที่ 1,000 ชั่วโมง ระยะการเปลี่ยนถ่ายนั้นไกลขึ้นกว่าเดิม ถัดออกมาด้านล่างจะเป็นตัวเลขของเครื่องยนต์นะครับ เลขเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างกรองโซล่า ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเลข ตัวรถหรือเลขชัสซีนะครับ จะอยู่ที่คานล้อหน้าด้านขวาฝั่งเดียวกันเลย ส่วนสเปคลมยางตามแผ่นป้ายนี้เลย เติมลมยาง ก็เติมตามที่กำหนดนะครับ ได้ภาพมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันประมาณนี้นะครับ สวยหรือไม่สวยยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่ด้วยระบบ เกียร์แล้วก็ตัวรถ ก็ถือว่าดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ แต่ความสวยนั้น แล้วแต่ ความคิดเห็นของ บุคคลนะครับ บางคนก็มองว่าสวย บางคนก็มองว่าไม่สวย คูโบต้าก็มีการเปิดตัวให้จองนะครับ 100 คันแรกวันที่ 1 มีนาถึง 15 มีนานะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดจำหน่ายตามปกติ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ